ถ้าเจอปลาทูสดๆ บอกเลยเมนูนี้ห้ามพลาดจ้าวันนี้นะคะ กานจะชวนทุกคนมาทำปลาทูทอดเคลือบซอสน้ำปลาค่ะ วันนี้ปลาทูกันมี 4 ตัวเนาะเตรียมไว้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะนะกะให้มันพอดีกับสมาชิกในครอบครัวเดี๋ยวไม่งั้นมีเคือง <laughs> ค่ะแล้วก็เพิ่มความหอมด้วยกระเทียมค่ะ เป็นกระเทียมเจียวเนาะค่ะ ไปค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมัน น้ำมันที่การใช้วันนี้การจะทอดด้วยน้ำมันหมูนี่ก่อนอื่นนะค่ะ เอากระเทียมลงมาเจียวก่อนค่ะ เจียวกระเทียม ในส่วนของกระเทียมนี่ชอบเยอะใส่เยอะได้เลย หอมอ่ะกระเทียมเจียวกับน้ำมันหมูนี่มันเป็นอะไรที่แบบมันเข้ากันมากอ่ะมันหอม ไฟอ่อนๆค่ะ ค่อยๆเจียวไปนี่กระเทียมเหลืองสีเหลืองประมาณนี้ค่ะ ช้อนขึ้นหากระชอนตาถี่เนาะช้อนขึ้นแบบนี้เลย ป๊อบ นี่เราก็จะได้กระเทียมเจียวเหลืองๆน้ำมันแบบหอมๆเลยนะพักในส่วนของกระเทียมเจียวไว้ก่อนจ้าตั้งพักให้สะเด็ดน้ำมันเลยเนาะเราเอาไว้โรยหน้าเพิ่มความหอมเพิ่มความน่ากิน ใส่ปลาทูลงไปเลยจ้า นี่ ปลาทูสดๆอ่ะมันน่ากินมากเลยนะ ค่อยๆทอดใช้ไฟกลางๆค่อยๆทอดไปค่ะปลาทูถ้ามันสดจริงๆเลยอ่ะทอดแล้วท้องมันจะไม่แตกตัวมันจะสวยเลย ระหว่างรอปลาเรามาดูกระเทียมเจียวโหยเนี่ยกระเทียมไทยอ่ะเนาะโอ้ราคาก็แพงแพง <laughs> เลยการใช้เยอะไม่ได้ต้องใช้แบบประหยัดประหยัดนี่เลยดูเนาะเนี่ยแค่เจียวแบบนี้มันก็มีความฟูมันมีความเหลืองมันมีความกรอบอ่ะมันมีความชวนกินอ่ะเนาะ มันหอมด้วยเจียวกับน้ำมันหมูอ่ะมันมีหอมหอม นี่ค่ะทอดมาจนแบบว่าให้รู้สึกว่าปลา มันมีแบบว่าเหลือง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 ประมาณนี้กลับพลิกด้านค่ะ นี่ประมาณนี้ค่ะ ลดการกระเด็นเนาะพยายามซับปลาให้แห้ง <laughs> ถ้ามันไม่แห้งมันก็จะกระเด็นแบบเนี่ยของการเนี่ยมันก็จะตื่นเต้น นี่ไงดูดิปลาทูสดทอดอ่ะโอ้โหมันน่ากินมากเลยนะไม่ได้กินนานมากแล้ว การจะทอดให้มันมีความกรอบนอกนุ่มในแค่ปลาทอดก็หอมฉุยเลยอ่ะประมาณนี้พอละ ท้องไม่แตกเลยเห็นไหม คือปลามันสดอ่ะนี่ขนาดการเอามาแช่ตู้เย็น แช่ฟิตไว้นะตักขึ้นเนาะเร่งไฟแรงสุดแล้วก็ตักขึ้น นี่เราก็จะได้ปลาทูสดนะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะกรอบๆด้วยกินได้ทั้งตัวเลยจ้าไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำซอสน้ำปลาเนาะแล้วก็เอามาเคลือบกันค่ะ นี่ เทน้ำมันออกเหลือก้นกระทะเล็กน้อยพออันดับแรกเลยนะค่ะการจะใส่น้ำตาลค่ะวันนี้การใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะเนี่ยสักประมาณอันนี้การยังไม่ได้ติดแก๊สเนาะ ครึ่งช้อนอะ น้ำตาลมะพร้าวมันไม่หวานมากเดี๋ยวจะมาตัดน้ำปลากันการจะใส่น้ำปลาที่การใช้เป็นน้ำปลาตาหยดทองเนาะ สักประมาณ4ช้อนดูก่อน5ช้อน เราจะทำให้เป็นซอสน้ำปลาแบบเยอะๆหน่อย เหล้าจีนจ้าสักประมาณ1ช้อนใส่เพิ่มความหอมใครไม่มีไม่จำเป็นค่ะไม่ต้องใส่ก็ได้ใส่น้ำเปล่าสักประมาณ2ช้อนติดแก๊สเคี่ยวค่ะ เคี่ยวไฟอ่อนก่อนค่ะให้น้ำตาลละลายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองมาชิมรสชาติกันก่อน ปรับให้ได้ตามชอบเอาของการแค่เป็นแนวทางเนาะ มันออกจากเค็มโดดไปนิดนึงเดี๋ยวการจะใส่น้ำตาลมะพร้าวเพิ่มเข้าไปอีกสักประมาณ1ช้อนชาเนาะค่อยๆเติมแล้วก็ค่อยๆชิมเอานะอย่าใส่พรวดพลาดทีเดียว ชิมอีกที อร่อยอะ่ะ มันจะมีความเค็มๆอมหวาน หยอดน้ำตาลอีกนิด พอเราปรับรสชาติได้ที่เราก็ปรับขึ้นมาเป็นไฟกลางๆเนาะเคี่ยวค่ะเคี่ยวให้น้ำซอสมันหนืดๆเนี่ย หอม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 ชวนกินมาก เนี่ยค่ะได้ให้ได้ลักษณะแบบนี้พอละพอละ พอเลยการก็จะปิดแก๊สจะอาศัยความร้อนจากกระทะเนาะ เนี่ยค่ะแค่อาศัยความร้อนจากกระทะพอละ ค่ะหลังจากนั้นการก็จะเอาปลาค่ะปลาทูลงไปเคลือบเลยนี่ไงหลายคนสงสัยว่ามันจะเป็นเคลือบซอสน้ำปลายังไงแบบนี้ค่ะ แล้วการก็จะแบ่งกระเทียมส่วนหนึ่งอะค่ะกระเทียมเจียวขั้นตอนนี้แล้วแต่ความชอบนะใครจะเอาไว้โรยหน้าก็ได้หรือใครจะเอามาคลุกเคล้าแบบนี้ก็ได้ พร้อมเสิร์ฟจ้านี่เลยปลาทูสดสดทอดเคลือบซอสน้ำปลาโรยกระเทียมกรอบๆแบบนี้นะ หอมโดนใจชวนกินสุดๆเลยค่ะค่ะทอดให้กรอบๆเนาะก็สามารถกินได้ทั้งตัวเลยจ้าซอสน้ำปลานะเยิ้มๆฉ่ำๆแบบเนี้ยบอกเลยเมนูนี้ลูกสาวการโปรดปรานมากมายก่ายกองเลยจ้า